สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ณห้องสมุดในแถบชนบท
ฉันมินามิเคียวโกะ ฉันเป็นบรรณารักษ์ของที่นี่ หอสมุดแห่งนี้แทบไม่มีคนมาใช้งานเลย แต่
นี่คุณมินามินี่นี่วันก่อนนะฮะผมเข้าไปในเมืองมาแล้วซื้อหนังสือที่น่าสนใจมาด้วย คุณมินามิสนใจอ่านไหมครับ
มีแต่คนคนนี้นี่แหละค่ะ ที่แวะมาตลอดเลย กรุณาอย่าส่งเสียงดังด้วยนะคะคุณยูกิ
เออครับแต่ถึงอย่างนั้นก็มีแค่ผมกับคุณมินามิแค่สองคนไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่คุณยูกิก็ควรให้เกียรติสถานที่นะคะ
ครับขอโทษครับ
ถึงคุณยูกิจะดูแปลกไปหน่อย แต่ฉันก็ไม่ได้เกลียดหรอกนะคะ
เออคุณมินามิครับผมอยากรู้ว่าสุดสัปดาห์นี้คุณมินามิว่างไหมครับ
ก็ไม่ได้มีธุระที่ไหนนะคะ ทำไมหรอ
คือสุดสัปดาห์นี้มีงานดอกไม้ไฟฮะ ผมอยากจะ ชวน คุณมินามิไปดูด้วยกันนะฮะ
เอ๊ะ ถึงงานดอกไม้ไฟแล้วเหรอคะเนี่ย ลืมไปเลยนะ แต่คิดดีแล้วเหรอคะที่มาชวนฉันแบบนี้
แน่นอนอยู่แล้วครับผมตั้งใจจะมาชวนคุณมินามิโดยเฉพาะเลยฮะ
งั้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันขอเคลียร์งานให้เสร็จก่อนนะคะ
ผมช่วยนะครับ
คุณมีงานของคุณอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
เออ เอ้ยนั่นสินะ วันงานเทศกาล คุณมินามิผมมารับแล้วครับ อ๋อ
เอ่อ คุณยูกิคิดว่าชุดนี้เหมาะไหมคะ หรือฉันควรไปเปลี่ยนดี
เออไม่ครับเออคุณเหมาะ มากๆเลยฮะคุณมินามิงดงามมาก
เหรอคะ งั้นเราไปกันเลยดีไหม
ครับ
จากนั้นเราก็ไปเดินเที่ยวงานด้วยกันทั้งกินทั้งเล่น
คุณมินามิสนุกไหมครับ
แน่นอนค่ะ ฉันเพิ่งเคยมางานแบบนี้ครั้งแรกเลย มันสนุกมากเลยล่ะ
เหรอครับ ใกล้ถึงเวลาดอกไม้ไฟแล้วนะครับ เสียงดอกไม้ไฟดังขึ้นทั่วฟ้า
ว้าว ฉันเพิ่งเคยเห็นดอกไม้ไฟใกล้ๆนี่แหละค่ะ สวยจังเลยนะ คุณโยกิร้องไห้เหรอคะ
เปล่าครับ ฝุ่นมันเข้าตานิดหน่อยนะ
อืม ฉันรู้แล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ทำให้ฉันได้สนุกแบบนี้น่ะ
<laughs> แค่ได้ทำให้คุณมินามิมีความสุข ผมก็ยินดีมากแล้วครับ ร่างของมินามิค่อยๆจางหาย
อืม ขอบคุณนะคะ ทั้งเรื่องที่คอยเป็นเพื่อนเล่นแล้วก็คุยให้กับฉันที่หอสมุดแล้วก็เรื่องดอกไม้ไฟ ฉันดีใจนะคะที่คุณยูกิทำเพื่อฉันขนาดนี้ ฉันที่พิการท่อนล่างตั้งแต่เด็ก ไม่สามารถไปไหนได้ก็มีแต่หนังสือนี่แหละค่ะที่เป็นเพื่อนฉัน พอโตมาก็เลยอยากมาดูแลหอสมุดแต่ฉันก็มีสิ่งที่อยากเห็นให้ได้สักครั้งนั่นคือดอกไม้ไฟแต่ก็เกิดอุบัติเหตุซะก่อน ซึ่งทำให้ฉันเสียชีวิต วิญญาณที่ยังมีเรื่องค้างคาน่ะ ก็เลยสิงอยู่ที่หอสมุดแห่งนั้นก็หวังว่าจะได้มีโอกาส มองดูดอกไม้ไฟใกล้ๆแบบนี้อีกสักครั้งนะ จนวันนี้ที่ได้เจอคุณคุณใครขอบคุณนะคะ
วิญญาณของมินามิ หายไป ฉันรักเธอนะเคียวโกะ รายชื่อมินามิเคียวโกะ ยูกิไค จบแล้วครับ ฝากกดติดตามคนใช้เสียงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ชอบครับ สุดยอด